ปัจจุบันมีนักฟุตบอลจากทวีปเอเชียหลายรายที่เข้ามาหากินในฟุตบอลยุโรปโดยเฉพาะนักเตะจากประเทศเกาหลีใต้ที่โด่งดังเอามากๆก่อนหน้านี้จะเป็นในรายของปาร์คจีซองที่จะมีทั้งอียองเปียวหรือจะเป็นยุคปัจจุบันที่กำลังโด่งดังโคตรๆอย่างซองเฮิงมินและก็ควางฮีชานที่กำลังทำประตูอย่างต่อเนื่องให้กับวูฟแฮมตันแต่ว่ายุคอดีตนั้นเป็นเรื่องยากมากนะครับก่อนที่เด็กรุ่นหลังจะมาถึงจุดนี้ได้มันต้องมีคนรุ่นก่อนที่คอยแผ้วทางไว้ให้แล้วกับการแสดงให้เห็นว่านักเตะเกาหลีใต้ก็มีความเก่งกาจจนทีมนั้นไว้เนื้อเชื่อใจจะนำเข้านักเตะจากชาตินี้มาสู่ทีมและนักเตะเกาหลีใต้ที่เป็นเหมือนผู้บุกเบิกให้นักเตะรุ่นหลังได้บุกตะลุยเข้ามาโชว์ความสามารถที่ยุโรปก็คือชาบุมกุลสุดยอดตำนานดาวยิงของเกาหลีใต้คนนี้นี่เองยุค เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ต้องบอกว่าการที่นักฟุตบอลเอเชียคนหนึ่งจะมาเล่นยุโรปเป็นเรื่องยากครับเพราะว่าตอนนั้นฟุตบอลที่เกาหลีใต้ก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นระดับอาชีพแบบเต็มตัวชาบุมกุลคือซุปเปอร์สตาร์ของวงการฟุตบอลมหาลัยเกาหลีใต้เก่งจัดยิงประตูเป็นว่าเล่นจนติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบแปด ซึ่งเป็นนักเตะที่ติดทีมชาติตั้งแต่อายุน้อยสุดในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ชาบุมกุลเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมีฝีเท้าเข้าขั้นอัจฉริยะสามารถทำประตูได้ทุกรูปแบบตอนอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีก็กลายเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดของประเทศเป็นที่เรียบร้อยได้เข้าสโมสรทหารอากาศของในเกาหลีใต้เจ้าหนูคนนี้นะครับกวาดรางวัลส่วนตัวต่างๆมากมายทั้งกับสโมสรรวมถึงกับทีมชาติแมตช์สร้างชื่อก็คือเกมใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีในการจัดแฮตทริกใส่มาเลเซียจากเดิมที่ตามหลังอยู่ สี่หนึ่ง กลับมาเสมอ สี่สี่ ได้ก็ช่วยทีมได้เหรียญทองเอเชียนเกมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่น่าเสียดายครับที่ในปีเดียวกันเกาหลีใต้ไม่สามารถเป็นตัวแทนจากเอเชียไปเล่นบอลโลกได้เพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนั้นด้วยความที่ระดับฟุตบอลของที่นั่นยังไม่เป็นรูปแบบฟุตบอลอาชีพมันเลยทำให้เกาหลีใต้นะครับเป็นรองอีกหลายชาติที่มีฟุตบอลอาชีพแล้วและที่สำคัญชาบุมกุลแม่งเก่งอยู่คนเดียวยิงไปห้าประตูเป็นดาวซัลโวของทีมและมันก็ยังไม่เพียงพอทำให้ทีมชาติเกาหลีใต้ประสบความสำเร็จได้ชาบุมกุลเก่งกาจกว่าใครในระดับประเทศแน่นอนว่าเขานะครับอยากก้าวไปไกลกว่านี้นั่นคือการไปเล่นที่ยุโรปแต่ว่าในช่วงยุค เจ็ดสิบ นะครับต้องบอกว่ายากเสียยิ่งกว่ายากเพราะว่ามันมีเรื่องโควต้ามีเรื่องข้อจำกัดต่างๆมากมายการเอานักเตะของเอเชียเข้าไปเล่นที่นั่นนะครับเป็นอะไรที่โคตรยุ่งยากถ้าหากว่าเจ้าของทีมเลือกได้ก็ไม่มีใครอยากจะเอานักเตะเอเชียที่ถูกมองว่าเป็นชาติด้อยพัฒนาในเชิงลูกหนังเข้าไปร่วมทีมแต่สำหรับชาบุมกุลคือข้อยกเว้นครับเขาเป็นคนดวงพาวาสนาส่งมากๆจริงๆโชคชะตาเข้าข้างเขาอย่างมากเมื่อสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตจากบุนเดสลีกาเยอรมันได้มาทัวร์อุ่นเครื่องที่เกาหลีใต้และดีเซซูนะครับผมผู้ช่วยผู้จัดการทีมสโมสรได้เห็นแววชาบุมกุลและได้ยื่นข้อเสนอให้กับชามาทดสอบฝีเท้าที่ประเทศเยอรมันดูซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากกับการที่นักเตะจากเกาหลีใต้จะมาเล่นในยุโรปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขัดแย้งกับสมาคมเราไปถึงเรื่องของการรับราชการทหารที่ชายเกาหลีใต้ทุกคนจะต้องรับใช้ชาติกันหมดมันก็เลยเกิดความขัดแย้งระหว่างชากับสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้แต่ว่าชานั้นไม่สนใจแล้วเขาต้องการจะไปตามฝันตัวเองที่เยอรมันโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆแต่มันน่าเสียดายที่ตอนที่ไปทดสอบฝีเท้ากับแฟรงก์เฟิร์ตก็เกิดเรื่องวุ่นวายกับสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ทำให้ชาถูกเรียกตัวกลับไปประเทศและการเซ็นสัญญากับแฟรงก์เฟิร์ตในตอนนั้นไม่ได้คืบหน้าและในขณะเดียวกันเองนะครับพี่แกก็ได้รับข้อเสนอจากทางดัมสตัดอีกทีมหนึ่งของเยอรมันก่อนที่สุดท้ายนะครับจะเซ็นสัญญาและสั้นกับสโมสรและได้กลายเป็นนักเตะเกาหลีใต้คนแรกที่ได้ประเดิมสนามในบุนเดสลีกาเยอรมันในเกมที่เจอกับโบคุมแต่ว่ามันก็เป็นนัดเดียวของชาบุมกุลในสีเสื้อของดามสตัดก่อนที่เขาจะโดนกรมทหารอากาศเรียกตัวกลับมารับใช้ชาติตามกฎหมายทำให้สัญญาของเขากับทีมก็ต้องจบลงตั้งแต่วันนั้น หลังจากที่ปลดประจำการทหารได้เรียบร้อยแฟรงก์เฟิร์ตที่สนใจเขามาตั้งแต่แรกก็ยื่นข้อเสนอมาให้กับเขาอย่างเป็นทางการและคราวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรมาขัดขวางพี่แกสามารถเล่นให้กับแฟรงก์เฟิร์ตได้อย่างไม่มีปัญหาและก็ทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นอะไรที่น่าทึ่งสำหรับคนเยอรมันชาบุมกุลไม่ต้องปรับตัวอะไรกลายเป็นยอดกองหน้าตัวหลักของแฟรงก์เฟิร์ตอย่างรวดเร็วและเข้าไปนั่งในสี่ห้องหัวใจของแฟนบอลด้วยการเล่นที่สุดยอดความเร็วความปราดเปรี้ยวรวมไปถึงความเด็ดขาดในการถล่มประตูรวมถึงหัวจิตหัวใจที่สู้ไม่ถอยทำให้สื่อเยอรมันอย่างคิกเกอร์นะครับยกย่องว่านี่เป็นนักเตะระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยทั้งที่เพิ่งมาในปีแรกของเขากับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับพี่แกติดทีมยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกายิงไปสิบห้าประตูและก็ช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพมาครองโดยหนึ่งในไฮไลท์นะครับนั่นคือการซัดประตูอาบาดีนของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันซึ่งป๋าเฟอร์กี้ถึงกับเอามายอมรับในฝีเท้าของเขาว่านี่เป็นแข้งระดับโลกที่แทบจะไม่มีทางหยุดได้เลยจริงๆจากที่ถูกมองว่าคงผ่านมาแล้วก็ผ่านไปชานะครับอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตถึงสี่ปีเต็มคว้าแชมป์ ดี เอฟ บี โพคามาครองได้อีกรายการจากนั้นก็ไปอยู่เลเวอร์คูเซ่นและก็ช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพมาครองได้อีกสมัยทำให้เขานะครับกลายเป็นนักเตะเอเชียคนแรกที่ได้แชมป์ฟุตบอลสโมสรยุโรปแถมยังได้กับสองสโมสรยิ่งใหญ่อีกด้วยชาบุมกุลเล่นในบุนเดสลีกาเก้าซีซั่นแม้ว่าช่วงหลังจะเริ่มโรยราไปตามวัยแต่อย่างน้อยนะครับเขาก็ยิงรวมทุกซีซั่นไปถึงเก้าสิบแปดประตูเป็นนักเตะต่างชาติที่ยิงประตูมากสุดตลอดกาลของในลีกณเวลานั้นน่าทึ่งไหมล่ะครับที่นักเตะต่างชาติยิงมากที่สุดของเยอรมันจะกลายเป็นชาวเกาหลีใต้เนี่ยชื่อเล่นที่แฟนๆเรียกนะครับนั่นคือชาบูมที่ว่าเหมือนกับลูกระเบิดที่พร้อมกับระเบิดตะข่ายคู่แข่งแบบไม่ลังเลเขาได้สร้างความสุขให้กับแฟนบอลในเยอรมันมากมายทลายกำแพงที่มองว่านักเตะจากเอเชียเป็นชาติที่ด้อยพัฒนาของเกมลูกหนังเพราะว่าสิ่งที่ชาบุมกุลทำทำให้พวกเขาเห็นผลงานของกองหน้าระดับโลกไปแล้วและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับชาบุมกุลคือคนที่ทำให้เด็กรุ่นหลังได้รับโอกาสจากบรรดาทีมในยุโรปโดยเฉพาะจากเยอรมันเพราะว่าสิ่งที่เขาได้สร้างเอาไว้มันทำให้นักเตะเกาหลีถูกมองว่ามีความสามารถทำให้นักเตะเกาหลีได้รับโอกาสมาที่นี่มากขึ้นรวมไปถึงนักเตะเชื้อสายเอเชียที่รับการยอมรับทุกคนแม้ว่าชื่อของชาบุมกุลอาจจะไม่ได้ทะลุหูคุ้นหูเราสักเท่าไหร่แต่การที่เรารู้จักสตาร์เกาหลีใต้รุ่นใหม่ๆมันก็มาจากความยิ่งใหญ่ของชาบุมกุลคนนี้คนที่ได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของแดนโสมขาวเลยแหละครับและนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีดีโปรดขยี้ไปที่ปุ่มไลค์นะครับ